สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูคุณวุฒิการศึกษาที่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งของ ครูผู้ดูแลเด็ก หนึ่ง ปริญญาตรีหรือเทียบได้ในระดับเดียวกันทางการศึกษาหรือสาขาศึกษาศาสตร์ กลุ่มวิชาอนุบาลศึกษาหรือการศึกษาปฐมวัยดังต่อไปนี้ หนึ่ง อนุบาล สอง อนุบาลศึกษา สาม การศึกษาปฐมวัย สี่ ปฐมวัยศึกษา ห้า การปฐมวัยศึกษา หก การอนุบาลศึกษา เจ็ด โปรแกรมวิชาการศึกษาปฐมวัย แปด สาขาวิชาเอกในแบบเอกคู่ที่มีวิชาเอกใดวิชาเอกหนึ่งตรงตามชื่อสาขาวิชาเอก ข้อ หนึ่งถึงเจ็ด เงินเดือนที่จะได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ บาทสำหรับวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร สี่ ปี ที่ตรงตามสาขาวิชาเอกหรือทาง เงินเดือนที่จะได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทสำหรับวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร ห้า ปี ที่ตรงตามสาขาวิชาเอกหรือทาง สำหรับเพื่อนคนไหนอยากรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องใช้คุณวุฒิอะไรบ้างที่ใช้สมัครสอบพร้อมเนื้อหาที่ออกสอบปีล่าสุด ทางเราจะมี E-Book ฟรีที่ได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้ให้แล้วพร้อมยังมีหนังสือแนะนำของแต่ละตำแหน่งให้เพื่อนๆได้ไปซื้อมาอ่านกันอีกด้วย สามารถขอได้ที่ Facebook Page BornExam โดยทำการกดติดตามทั้ง Facebook Page ช่อง YouTube และ TikTok เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วแคปเจอร์หน้าจอส่งมาที่ Facebook Page เพื่อขอรับ E-Book ได้เลยนะคะ